เบิ่งนะครับ กลับมาจากทำงานนะครับ ฝนยังตกอยู่นะครับ ถ้าเป็นบ้านเฮานะครับ ผมไปหาจับกบจับอึ่งแล้วนะครับ เบิ่งฝนยังตกอยู่ นี่นะครับ นี่ บาดนี้ผมสิออกไปจับกบนะครับ ในกรุงเทพฯ นะครับ บ่รู้ว่าสิได้บ่ได้นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ โอเคครับ นะครับ ตอนนี้เราก็มาจับกบนะครับ ตอนนี้จับได้ประมาณสี่ห้าตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ มือสมัง มือสมังของเขานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาดูนะครับ นะครับ ไปซ้ำ โอ้ บ่ได้นะครับ พลาด พลาดนะครับ บ่ มันแคะ มันแคะ นี่นี่นี่ ขึ้นอีกตัวหนึ่งแล้วครับ ขึ้นอีกแล้วครับ นะครับ ไป ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ค่อยๆ ย่างไป แยงใส่ตามัน อย่าหนี อย่าหนีจากตามันอาจารย์ เออ แยงใส่ตาไปเลย จี้ไปเลย นี่ครับ นี่นี่ โอ้ มันบ่หมอบว่ะ จี้ใส่ตาไปเลย ค่อยๆ ค่อยๆ โอ้ เรียบร้อยเลย เรียกว่าอยู่ นี่นะครับ กบนะครับ กบ
กำลังฮ้อง มันฮ้องอยู่ทางนี้ โอ้ ขึ้น
แม่นบ่
ฮ้องหาปูเนี่ย มันออกมาอีก
นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเราไปชมตอน นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไป เราจะขี่รถไปอีกนะครับ
ทางบ้านตาปื้มเป็นตาขึ้นดีปลา
หม่องหนึ่ง แม่นอยู่ เห็นคนไต่อยู่หั่นอยู่
เออ
เรียบร้อยนะครับ โอ้โห นี่นะครับ นี่นี่ โอ้โห นี่นะครับ เรียบร้อยดีนะครับ กบนะครับ เราก็เก็บเขาลงไปอีกนะครับ เก็บแล้วนะครับ ไป นะครับ บ่แม่นกบเลี้ยงนะครับ กบธรรมชาตินะครับนะ นี่นะครับ พรุ่งนี้มื้อนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ ผัดเผ็ดกบนะครับ ที่สนามบ่อปลานะครับ โอเคครับ วันนี้ นี่นะครับ กลับมาถึงห้องนะครับ บทสรุปได้แปดตัวนะครับ ได้แปดตัว พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกนะครับ ผัดเผ็ดกบที่บ่อปลานะครับ 8 แต้มนะครับวันนี้